ว้าวมีคนมาแล้ว
เออ
อันนี้สลึงหนึ่งด้วยทุกคนว่างั้นบาทหนึ่งเด้อ
อ้า
อุ๊ยดีใจอยู่บ่
อืมดีใจเด
บ่ได้หลายได้เข้ามาฮอดเฮิรนแล้วเนาะอืมเฮาสิอัน
้
เอานี่เนาะเซอร์ของเขาเป๊ะนี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิอัน อันนั้นแนวใดเพราะว่าเฮาก็บ่เคยอะนะอืม อันนี้เจาะแล้วเนาะ
เออ
น่าสิแม่นอิหยังเจาะหั้นนะนี่เนาะทุกคน อันนี้เกได้มามื้อนี้เนาะสิเป็นอันนี้ เห็นบ่นี่ยาแล้วเฮ้ยแม่กะ
งั้นบ่ต้องแกะก็อย่าเธอ เดี๋ยวให้แม่แกะ โอเค ยัดเข้าไป
อืม
เออ ซั้นแหละเออ
อืม เฮ้ยแม่ล้างเฮ้ออันนี้เราก็เก็บเนาะทุกคน อันนี้นั่นสลึงหนึ่ง
อะ
อืมก็ไม่ได้นั้นนะลูกมันก็ธรรมดานี่นะ
บ่
แกเบิ่งดูเฮาเยอะอัน เฮาเยอะต่ำนี่เพิ่นว่าเยอะต่ำกิน
บ่มันคันมันบูดมันจะสีอันหม้อๆนั่นเด้นี่มันมีพิลึกคู่ได้นี่นะ
นี่แล้ว
เด้นะมันก็ตกสี
เออแกเบิ่งดูมันมันเป็น เออเฮาสิต่ำกินนี่คือว่ามันมีอัน เป็นดำๆขึ้นน่ะนะ
เด้อตาแม่มีเห็น
นะ อันแดงๆ
เออ
เออ
ทางอีแม่ว่าขอบใจเด้อ
ดีใจบ่
ดีใจเด้อ
สบายดีนะทุกคน
สบายดี
วันนี้มาพบกับสองสาวน้องเกียร์สาวผู้ไทย
แตงอ่อนสาวลาว
เนาะทุกคนวันนี้เอิ้นมารับเพื่อนเนาะแต่ออนสาวลาวเพิ่นมาแต่
โอ๊ย Thank you หลาย
เพิ่นมาแต่อันกรุงเทพ
ๆ มาจากกรุงเทพ
อืมจากกรุงเทพเลยทุกคนเลย
กรุงเทพบ่มีรถกลับบ้าน
ก็เลยว่า
จากกรุงเทพบ่มีรถกลับบ้าน
อ่า มาลัดเนาะอืมมาพ้อหมู่ในรอบจักแม่จักเดือนก็จำบ่ได้เนาะทุกคน
เดือนสอง สอง สอง สาม สี่ห้า
อืม
หก เจ็ด
อ๋อ
แปด
ตั้งแต่เดือนสองพู้นบ่
เออ ก็ประมาณ
คือไวแท้
แปดเดือนแล้วเด้
อ๋อ
อืม
เออบ่แม่นตัวนี้ <laughs> จำผิด
เธอสิถ่ายบ่ เธอสิถ่ายอันนี้นำบ่
เออ อืม
โอเค
ไปนำเดียวอั่น
อันนี้บ่
มามื้อนี้เราก็มีอันแนวเซอร์ไพรส์เลยทุกคนนี่กำลังสิเมือบ้านเนาะ นี่เราได้อันนี้เนาะ
ว้า
มีอันนี้
น่ารัก เก๋เก็บเงินเก่งนี่ ป๊าด เก๋ยังบ่ได้เลยนี่
โอ๊ย
เก๋เก็บเงินเก่งสุดยอดเลย
เออ หาหาเก็บเงินเขาเจ้าเท่ๆนะ
อ๋อเขาจะเปิดให้
นี่เนาะทุกคนอันนี้เราสิไปเซอร์ไพรส์อีแม่เนาะก็เป็น อันนั้นเก็บเก็บเก็บได้หั้นนะเก็บก็ว่าอย่าซื้อให้อีแม่อันนี้ก็ไปซื้อเอามาแต่ร้านแล้วซื้อมื้อนี้เลยแหละ
นี่เป็นแหวน
แหวนเนาะ อันนี้นะสลึงหนึ่งทุกคนเกสิไปเซอร์ไพรส์อีแม่
เท่าเท่าใดสลึงหนึ่งนี่ประมาณราคาเท่าใด
หมื่นหมื่นหกนี่แหละ
อ๋อ 16,000บ่
เออประมาณหมื่นหกอืมเกสิไปเซอร์ไพรส์อีแม่เนาะทุกคนแต่ตอนนี้น่ะ
อืม
มาตลาดกับแตงอยู่
เออหรือเราสิแอะ หรือเราสิแอะตัวนี้เลยบ่
นี่
ขนมติด โอเค
พี่ๆคะตอนนี้เรามาฮอดเรือนแล้วเนาะอืมเราสิอัน เอานี่เนาะเซอร์ของเขาเป๊ะนี่เราก็บ่ฮู้ว่าสิอัน อันนั้นแนวใดเพราะว่าเราก็บ่เคยอะนะ อืม อันนี้เจาะแล้วเนาะ
เออ
น่าสิแม่นอิหยังเจาะหั้นนะคนไปว่าข้าวเป๊ะมันเป็นอะไร มันเน่าบ่หรือมันบูดทุกคน
เออ อะๆ
มามา
ๆ เฮ็ดได้อยู่บ่
นี่เนาะทุกคน อันนี้จีได้มามื้อนี้เนาะสิเป็นอันนี้ เห็นบ่นี่ยาแล้วเฮ้ยแม่กัน
งั้นบ่ต้องแกะก็อย่าเธอเดี๋ยวให้แม่แกะ โอเคยัดเข้าไป
อืม
เออสั่นแหละเออ
อืม เฮ้ยแม่ล้างเฮ้ออันนี้เขาก็เก็บเนาะทุกคน อันนี้นั่นสลิงนึงนี่สลิงนึงเนาะ
อะ ไป เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์แม่กัน
ไปทุกคน
ไปเอาไป
อีแม่ก็อยู่แต่ในบ้านพุ่นเนาะเอิ้นเพิ่นอันไปทางหลังเฮือนพุ่นแหละ
เออ
ให้เพิ่นเอ็ดกินให้แน่สินะทุกคน
เออ
นี่เนาะทุกคน
ใช่เออเขาเขาเปียกนะจักเป็นอิหยังแม่
เราสิมาเอ็ดกิน
อืม
แล้วก็ได้มามามาให้พร้อมอืมมาพี่ เบิ่งคะแนนนี่นะมันเป็นอะไร
นะพากันมาเชื่อลูก
นี่แต่ง แต่งสีอันนั้น
พากันมาเชื่อทีนี้
แต่งสีตำข้าวเป๊ะ
จะให้น้องก็ชอบ
มาแต่ตลาดเลยแล้วไปเลอะซื้อข้าวเป๊ะเขาจับเพิ่นนี่มันเป็นอะไรนะแต่ว่ามันบูดๆว่ะ
เออกลิ่นมันแบบบ่ค่อยดีปานใดหั้นนะแม่ มีทั้งเจาะด้วยนะ มีคนเจาะนำ
ก็ไม่ได้นั้นนะลูกมันก็ธรรมดานี่นะ
บ่
แกเบิ่งดูเฮาเยอะอัน เฮาเยอะต่ำนี่คนว่าเยอะต่ำจริง
บ่มันคันมันบูดมันเป็นสีอันหม้อๆนั่นเด้นี่มันมีพิลึกคู่ได้นี่นะ
นี่แล้ว
เด้นะมันก็ตกสี
แกเบิ่งดูมันมันเป็น เออเฮาสิต่ำกินนี่คือว่ามันมีอันเป็นดำๆขึ้นน่ะนะ
นี่ก็ตาเมมี
นะ อันแดงๆ
เออ
เออ
ของอีแม่ว่าขอบใจเด้อ
ดีใจว่า
ดีใจเด้อลูกสองคนเด้อ
เส้นข้าวเป๊ะได้นี่นะโอ้มันบูดเอ้า
อืมกินกับเป็ดเออ
ของ
ตกละ
แต่
ของเก๋ได้บ่แม่นของลูกนะ
อืม
ตกแล้วบอกที่เราพอดีบ่นะ
ตา ตาน้ำเขาเนาะ
ใส่ใส่ใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่งดูพอดีอยู่บ่นิ้วเลยนะเอ้ยว่าใส่อันบ่พอดีเซอะเออนิ้วนิ้วนิ้วนี้อ๋อพอดีว้าวมีคนมาแล้ว
อ้าว เออ
อันนี้สลึงหนึ่งเด้อทุกคนว่างั้นบ้านหนึ่งเด้อสวยบ่มักบ่
ช่วย
สวยบ่ สวยแห้งบ่
อืมโอ้ภูมิใจเนาะลูกสาวลาเอออืม
เออแพงบ่แพงบ่
ไปละ
ฮะ
ช่างมันเพลงนี้
อ้าวอุ๊ยดีใจอยู่บ่
อืมดีใจเด้
บ่ได้หลายได้
อืมน้อยก็ดีใจน้อยก็หลายเติบเนาะ
บ่มีหลาย อืม
เวลาเล็กคอยเวลาเล็กขาดแบบนี้
อย่าดอกบ่เป็นเพอ
สิบ สิบกว่าล้านเลย
น้องกัด
น้อยก็
นี่ นี่เนาะทุกคนแล้วก็อันเฮามาเนาะส่ง
ขอไปก่อนอีกก่อน
เออเฮาอันไปรัดเพื่อนมาเนาะแต่ว่าสิตำไปกินยำแรงเนาะแต่งเนาะ
อืม
เฮาก็ซื้ออันนี้มา นี่มีผักเนาะ แล้วก็ในโทโรโทดินแล้วก็อันนี้มาแต่งซื้อมาฝากอีพวกเท้า อันนี้มันนี่เจ๊แต่งด้วยนี่เด้อเจ๊แต่งเด้อ
เจกระดาษ
นะตกเด้อเด้อ
นี่ทุกคน เห็นตัวแล้วนี่
สบายดี โอ้ยเฮาอันเฮาเอาอันนี้ไปขายได้บ่
ได้
เอากลับมันไปขายได้บ่
อืมวันนี้เราสิมาเอ็ดกินกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ
มาเดี๋ยวไปเบิ่งในไลฟ์สด
อ่าเราสิไปเอ่อไลฟ์ไลฟ์สดเนาะทุกคน แต่ว่าน่าสิบ่ทันซอกสิตัดคลิปลงอืมนี่นะทุกคน
เออเจ็บ
เอ้ยถือเพิ่มบ่
เออบ่บ่โดนอันฉีดวัคซีนซื่อๆเข้าใจเกหลายๆเด้อที่ไปรับมื้อนี้เนาะ
อ๋อ
แล้วก็มื้อนี้ก็บ่มีรถกลับ แล้วก็เลยมานอนบ้านเกคือเก่า
แต่อีน่ะเพิ่นเปลี่ยนนะอีโซนมานอนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับบ้านทุกคนแต่ว่า มาฮอดแล้วคือแบบบ่ทันรถเนาะรถ
แม่น
เมื่อก่อน
รถมื้อก่อน
ก็เลยซนได้มานอน ได้มานอนเทื่อที่สองเนาะทุกคน
อืมเทื่อที่สองแหละ
อืม
แม่ก็ได้ลูกสาวสองคนนี้เลยนี่
มื้อนี้ มื้อนี้ก็มามาในสไตล์สาวแว่นเนาะ
เออลูกสาวสองคน
อันนี้แว่นดำแต่ว่าหลายคนก็ว่า อันเราสองคนน่ะเป็นพี่น้องกันนะทุกคนในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะแต่บ่ฮู้ว่า
หน้าตาคือกันเพราะว่า
พี่ๆเห็นอยู่นี่นะคือกันบ่คอมเมนต์บอกแหน่เด้อทุกคนเดี๋ยวเราไปอ่าเฮ็ดเวะต่อกันเนาะทุกคนก็คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแต่ส่ำนี้เนาะก็ดีใจที่อ่าได้เห็นหมู่เนาะทุกคนเนาะ
โอเคเนาะทุก ดีใจคือกันขอบใจเก๋คือกันเนาะ
อืม
<laughs> ที่ไปรับ
แต่ว่าอันนี้ก็เราสิไปเฮ็ดเวะต่อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เราสิไปไลฟ์สดเนาะพี่น้องในต่อๆเด้อพี่ๆทุกคนสามารถเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้เนาะเกสรสาวผู้ไทยแล้วก็
แตงอ่อนสาวลาว
ในสองต่อๆเนาะทุกคนสามารถไปติดตามเป็นกำลังใจให้ได้เด้อไลฟ์ทุกมื้อเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายเนาะ
สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า.
อืม